ฮัลโหล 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 <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ unbox ไต่ลำดับมาถึง EP 4 กันแล้วเนาะ ไวเหมือนกันแฮะแสดงว่าเราทำมา 4 เดือนแล้ว
โอ้น่าน่ะสิ ใครที่แบบตามตั้งแต่ unbox EP 1 ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ก็รอบนี้นะคะ คือเราช็อปกันตั้งแต่หัวเลยนะคะ ยันผมแล้วก็ลงไปจรดเท้าเลย
มีผมด้วย มีผมแล้วมีคุณหรือยัง
แต่ทำไมเราอยู่บ้านแล้วเราช็อปเยอะ
เอ้า ก็อยู่บ้านเหมือนทำตัวเหมือนไม่ได้ใช้ตังค์แต่จริงๆก็คือ <laughs> อยู่โทรศัพท์มาแล้วก็เข้าออนไลน์ไปเลยจ้า
ใช้ตังค์
Shopee Lazada IG ร้านไหนน่ารักก็น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
สุดท้ายก็คืออยู่บ้านช้อปปิ้งหนักกว่าออกไปข้างนอกอีก ที่จะช็อปมาแบบว่าหนักๆเลยก็คือรองเท้ารอบนี้คือมีทั้งรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะแล้วก็รองเท้าส้นสูงนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะเราก็จะแปะลิงก์นะคะ ร้านค้าที่เราไปช้อปปิ้งทั้งคลิปนี้นะคะ ไว้ที่ description ให้เลยนะ
นี่วันรองเท้าเรา crazy รองเท้ามาก อันนี้ของร้านพิมเมส
ออกแบบ packaging คือดีมาก
เป็นสีที่เลือกยากมาก คือสีขาวก็ดี สีขาวตอนนี้ที่เกาหลีฮิตมาก ส่วนสีเบจก็คือมันเป็นเบจสีออกทุบๆอะสีเหมือนกระเป๋าจินอะ
จินรู้สึกว่าคนที่เป็นผิวน้ำผึ้งอะรู้สึกว่าใส่ตัวเนี้ยคือรอด
ไปแต่งตัวแล้วมัน match เข้าง่ายมากเลยอะทรงแบบดีมากเลยเนาะ มันเป็นส้นสูงที่แบบสูงแค่ 1.5 แต่รู้แต่ว่า
ใช่ใช่
ใส่สบายอะถ้าสูงประมาณนี้มันจะไม่เมื่อย
ตรงสายคาดก็มีความแบบนุ่มนิ่มเห็นปะใส่แล้วมันไม่กัดนะ อันนี้คือลองใส่เดินในบ้านแล้วก็เหมือนมีการลื่นด้วยรองเท้านุ่ม support เท้าดีนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ถึงพันปะ
890
คือต้องมีอ่ะทุกคนดูดิมันแบบน่ารักเกินไปแล้วไม่ไหวอ่ะไม่ตำไม่ได้แล้ว
สีน่ารักมากเลยอะทุกคนดูสิ
detail ของเขานะเขาก็จะทำเหมือนเป็นรองเท้าแบบเป็นสายแบบผูกเป็นปมอะไรอย่างเงี้ย
มันเกือบเป็นแต่ว่ารุ่นเนี้ย
แต่ว่ามันเสริมส้นให้มันดูสูงขึ้นมานิดนึง
ใช่แล้วรุ่นเนี้ยคือใส่ได้หลายทรงมาก เขาจะมีสายมาให้ด้วยค่ะ
ข้างในก็จะเป็นสายแบบนี้ถ้าดึงออกมา adapt ให้กลายเป็น3แบบได้รองเท้ารุ่นเนี้ย
ก็เป็นแบบรัดส้นข้างหลังก็ได้หรือจะแบบผูก
ผูกขึ้นมา
ก็ตามเล็บตรงนี้เลยเดี๋ยวเราแปะเล็บให้ดูนะคะ
นางแบบใส่สวยมากแล้วคือเห็นก็คือฉันจะเอาสีเหลือง
ใช่ไหมเราเห็นแล้วเราคือจิ้มเลยสีฟ้าเราเป็นคนชอบสีฟ้าเราต้องเป็นฟ้า baby blue ฟ้าแบบประมาณเนี้ยมันถ่ายรูปขึ้นอ่ะมันเหมาะกับการไปคาเฟ่จริงๆนะ
ใช่เทียบสีผิวของผิวน้ำผึ้งนะจินก็เลยเลือกมาเป็นสีเหลืองนะคะเพราะรู้สึกว่ามันขับผิวกว่า
เทียบสีผิวของเคสนะคะผิวขาวเหลืองก็รอดทั้งสองสี
รองเท้า2รุ่นนี้นะคะทุกคนคือใส่ได้ตามไซส์ปกติของเราเลยอย่างจินกับเคสใส่37ก็คือสั่งไซส์37มากันทั้งคู่เนาะต่อไปก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ
อันนี้มาจากร้าน Kim & Co เราจำได้ว่า EP ไหนไม่รู้จินซื้อสีดำมา
สีดำดำส้นเปิด
ใช่แล้วก็เลยไปตามมาด้วยเป็นสีเหลืองอ่ะทุกคนเปิดดู
สีนี้เลย ก็จะเป็นสีนี้นะคะ
นี่ขนาดเป็นรองเท้าผ้าใบก็ยังเบาเบาพอๆกับรุ่นที่เป็นที่จีนซื้อส้นเปิดเหมือนกันอันนี้แอบเอาไปใส่ถ่ายรูปแล้ว
นี่นะคะ มันน่ารักมาก พอใส่ถ่ายรูปแล้วมันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย
ดูดีเนาะ
ดูดี มันจะทำให้รู้สึกว่า
ดูเป็นคนสดใส
โลกสดใสขึ้นมาเลยเนาะ พอใส่รองเท้าอันนี้ เนี่ยดูพื้นรองเท้าก็คือแบบทำกันลื่นมาอย่างดีเลยนะทุกคนเนี่ย รู้สึกร้านนี้ส่งฟรีด้วยนะ
<laughs>
คุ้มมากๆเลย คือแบบดีมาก แล้วการตัดเย็บอะไรเงี้ยดี ออกแบบน่ารักอีกแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าจากแบรนด์ IG นะคะ แบรนด์นี้เลย
แบรนด์พับชูค่ะ
รองเท้าทรงเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่แบบใส่ง่าย แล้วก็มัน match ง่ายเลยนะ
แต่ใส่แล้วทำให้เท้าสว่างนะคะ ขาวแบบเนี้ย
พื้นมันจะหนากว่ารองเท้าปกติอะ มันก็จะมีความนิ่มนะคะทุกคน
ใส่กับกางเกงยีนก็เหมาะใส่กับเดรสก็น่ารัก
ใช่ปะ
ก็จะดูเป็นแบบ summer เกาหลีเกาหลีหน่อย
นิ่มแบบนิ่มนิ่มจริงๆ แต่ว่า rate ก็ประมาณพันนิดๆนะคะทุกคน
ตัวนี้ก็1,500ป่ะ อันนี้จำชื่อรุ่นไม่ได้แต่ว่าเป็นสี sand รู้สึกว่าใส่ง่าย จะเอาไปใส่กับวันที่ไปทำงานแล้วแบบวันไหนที่เราต้องเดินเยอะอย่างเงี้ยหรือเดินไปเที่ยวห้างเงี้ยนี่ก็เหมาะนะคะน้ำตาลของร้านเนี้ยทำดีมาก มันเป็นสี sand ที่แบบออกน้ำตาลนิดๆอ่ะเนี่ยถ้าเกิดใครมองหารองเท้าแบบ support เท้าใส่แล้วรู้สึกเป็นรองเท้าสุขภาพหน่อยแบบสายวัยทำงานเงี้ยอันนี้ก็เหมาะมากเลยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นร้านในดวงใจอีกร้านหนึ่งเราที่เราเป็นแฟนคลับเขาเนี่ยถ้าเกิดใครตามเรามาแต่ยุคแรกๆจะเห็นว่าเคชอบใส่รองเท้าผ้าใบของร้านนี้ คือร้านนี้เขาจะตัดรองเท้าเองแล้วก็เป็นงานปักเองเลย
คือแบบสวยมาก สวยมาก มาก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 
ดอกทานตะวันช่างเจิดจรัสเหลือเกิน
เคสอะมาป้ายยาเราตอน Lazada ตอน 5.5 เนี่ยทักมาตอนตีหนึ่งบอกว่าจีนเนี่ยซื้อไหมเนี่ยเรากดแล้วนะมันลดเหลือ
5.5
900 บาทจาก 1,400 ก็อ่ะไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้ว
เพราะเราชอบรองเท้าทรงนี้มาก
มันใส่แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าขามันยาวขึ้นป่ะ
อะอย่างเคสอย่างเงี้ยเป็นคนตัวเล็กตัวสั้นใช่ไหมถ้าเห็นข้อเท้ามันจะทำให้เราดูสูงเวลาถ่ายรูป อันนี้ก็เพิ่มกิมมิคเล็กๆด้วยการแบบมีดอกไม้ประดับนิดนึง
ดูงานปักเขาสิทุกคน อุ๊ยนุ่มมากเลยเคส
แล้วมันดูเป็นสไตล์แบบโทนมินิมอล คือถ้าเกิดสั่งปุ๊บอาจจะต้องรอ
15-20 วันรอแล้วมันคุ้มค่าไหมก็คือเราคิดว่าคุ้มค่านะ
ใช่
เพราะว่าเราอ่ะมีของเขาอ่ะคู่หนึ่งแล้ว แล้วก็คือตัดใจจากร้านเขาไม่ได้เลย
ก็จะซื้อก็ปรึกษาร้านได้เลยเพราะว่าร้านค่อนข้างให้คำแนะนำตรงจริงๆ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนเรามาแชร์วิธีทำผมด้วยน้องโลตัวนี้ แต่ว่าทีนี้เราไปเล่น Twitter แล้วมีอีกอันนึงที่เขาฮิตเหมือนกัน แล้วคือมันถูกมากก็ใน YouTube ก็แอบเห็นคนเอามารีวิวแล้ว ราคาไม่แรงราคาแบบประมาณ 200ปะเนี่ยค่ะทุกคนเป็นรุ่นนี้แต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่แบบ auto นะคะอันนี้จะเป็นแบบม้วน
แบบมือหมุนเองอะ
มือหมุนใช่ทำลอนมาม่าจากตัวนี้ก็ได้ด้วย
ทรงมากๆเลยอะ อุ้ยแต่สีน่ารักมากเลยเนาะเคสเนาะเป็นสีชมพูแล้วก็ตัดกับสีขาวมันรู้สึกมันมุ้งมิ้งอะ
สีดูดีอะแล้วคือแบบเนี่ยมันปรับอันนี้ได้ด้วยนะองศามันได้2 step ตัวเนี้ยเห็นแบบเขารีวิวว่าเครื่องมันร้อนแล้วปรับระดับแล้วมันทำให้ผมแบบอยู่ทรงนานกดใน Shopee คือราคามันถูกแล้วแล้วก็ใช้โค้ดมันก็ถูกไปอีกอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบก็คือเข้าไปส่องใน Shopee ร้าน @home17 ก็ได้
คนใน Shopee ก็คือซื้อกันเยอะนะเราเห็นแบบคนกดซื้อเยอะมากอะ
เห็นเป็นพันรายการเลยปะ
ใช่ใช่อ๋อนี่เราลืมบอกว่าในกล่องเขาก็จะมีพวกกิ๊บพวกหวีแถมมาให้ด้วยนะคะ
นี่ทุกคนวันนี้เราก็ม้วนจากตัวนี้เลยนะ
ใช่เนี่ยสองคนนะคะม้วนจากลอนนี้เลย
32จะได้ประมาณลอนประมาณนี้ค่ะถุงเบลเลอร์เลยอุ้ยเรารอมานานยีนสีนี้โอ้
นี่
my god
อุ้ยยีนเขาเนื้อดีมากเลยนะเคส
สะโพกดู แคบๆอยู่นะคะ มันจะเป็นทรงกระบอกเก็บสะโพกแล้วก็ปล่อยลงมา
แต่ว่าเราว่าเนื้อผ้าเขาดีเลยนะ เนื้อผ้าเขาจะออกแบบเป็นยีนแบบนิ่มๆอะคิดว่าใส่แล้วมันไม่อึดอัด สีดีมากสีแบบ
สีเป็นมันไม่ใช่เกือบยีนฟอกมันจะเป็นสีแบบออกสียีนนะคะ สียีนอ่อนๆ
เคสแอบเอาไปใส่ของจินก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลย เอาไป match กับเสื้อแบบคาร์ดิแกนสีขาว แล้วมันแบบเกาหลีมากแล้วไปใส่กับหมวกแก๊ปหน่อย
น่ารักมาก
กูด
กูดลุคนี้กูดนะคะ
กางเกงยีนร้านนี้เขาจะทำแบบเอวสูงแบบเมื่อกี้ก็สูงสูงนะเคส
อันนี้ก็เอวสูงมาก เอวสูงเท่ากัน
ใช่
แต่ว่าอันนี้ด้วยความเป็นไซส์ S มันเลยดูเก็บสะโพกมากปะอุ้ยชอบจังเลย เนี่ยค่ะทุกคนมันจะมีลายหนวดแมวตรงนี้นิดนึงด้วย
แต่ถ้าถามว่าผ้ารุ่นไหนนุ่มกว่านะจินรู้สึกว่าผ้าของรุ่นที่จินเลือกมามันจะมีความนุ่มกว่าแต่จะ
อยากได้มานานแล้วยีนสีเข้มที่แบบไม่ได้เข้มเกินอะ
เขาเรียกอะไรสม็อกเอวนิดนึงปะ
ใช่ใช่ใส่แล้วมันจะทำให้เราดูเอวเล็กเพิ่มอีกไหมมันจะเป็น curve อย่างเงี้ย
อย่าง เงี้ย ดูดีผ้านุ่มมากเนี่ยแล้วดูผ้าดินิ่มแล้วก็เด้งไม่ได้บางเลยนะสีขาวคือแบบโอเคมากๆเลยอะ
จับแล้วแบบอุ้ยมันดีอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็กางเกงสีฟ้าจากร้านอิมิลี่นะคะ
เฮ้ยสีฟ้าอย่างเงี้ยคือจินยังไม่เคยมี
แต่เฉดเดียวกันเลยนะเนี่ย ดูสิ
อันนี้จินกดมานะคะก็จะเป็นไซส์ M แต่คือเรารู้สึกว่า M มันเป็นไซส์กระโดดเพราะว่า XS มัน 25 แล้วก็เคสเลือก S มันเป็น 26 ของจินมันปาไป 29อะเคสอ่ะไม่เป็นไรคือทรงมันสวยอะแล้วสีมันน่ารักจินก็เลยไปเก็บเอวจิตเรียบร้อยแล้วนะคะผ้าดีมากแล้วก็ใส่แล้วมันจะเป็นทรงกระบอกเล็กๆแล้วก็เก็บสะโพกนะคะตัวนี้เชียร์
มี ปายาปายาตัวนี้ควรมี เราชอบเราชอบ แล้วก็เลยไปกดซื้อตามจิน
อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะจากร้านใน IG เลยเป็นสีที่อธิบายยากที่สุดแล้วบอกไม่ถูกจริง
ใช่แต่มันคือฟ้าที่พิเศษอะรู้สึกว่าไม่มีร้านไหนทำฟ้าสีแบบนี้เลย
จินเอวประมาณ 26-27 นะคะก็เลือกกดไซส์ M มา
แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเอวประมาณ 25 26 แต่ว่าสะโพก 36 37 เงี้ย ก็แนะนำเป็น M ดีกว่า มันจะได้แบบพอดีสะโพกไม่แน่นมาก cutting ดีมากค่ะทุกคน
จินอธิบายผ้าไม่ถูกนะเนี่ย
มันจะเป็นผ้าที่เป็นทรงหน่อยป้ะ แต่ว่ามันก็มีความนิ่มอะเนี่ยเราชอบความ detail ที่เขาแบบเอาตาเข็บสีขาวเงี้ยมาทำเป็นรอยปะเงี้ย แล้วมันทำให้กางเกงดูแบบเป็นมิติอะ
มันดูแบบมีกรอบดูอะไรอะไรได้อะไร
และอะไร แล้วมีลายอะเปล่า
เป็นขาทรงเต๋อนะจะอยู่ที่ประมาณ 3 คือจินสูง
33 34
164อ่ะใส่แล้วมันจะค่อนข้างเต๋อนิดนึงแต่คือเราเป็นคนชอบใส่กางเกงเต๋ออยู่แล้วไง
แต่เราชอบนะ เราสูง 154 ใช่ไหม
ใส่พอดี
มันใส่พอดีข้อเท้าเราอะไม่ต้องไปตัดเลยปกติ กางเกงทุกตัวเราไปตัดหมดเลย
ใครที่มองหากางเกงที่ไปทำงานไปเที่ยวคาเฟ่แล้วแบบ cutting เนี้ยบๆหน่อยเนื้อผ้าดีๆก็คือลองมาดูร้านนี้กันก็ได้เนาะ
ก็อันนี้จะเป็นกางเกงยีนจากร้าน alittlegirl.c นะคะ เป็นกางเกง P จากเกาเลยนะ เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าอันนี้คือ P จากเกา
ก็ไปต่อคิวเขา10 กว่าวันอยู่เหมือนกันเนาะอุ้ยผ้านิ่มมาก
มันเป็นยีนเดนิมไง เขาก็จะปักป้ายมาแบบนี้
ข้างหลังนะคะเขาก็จะมีแท็กแบบนี้นะคะนี่ตัวนี้นะคะเนื้อผ้ายีนใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้เลยสียีนจริงกับสียีนที่เห็นในกล้องก็น่าจะใกล้เคียงกันเลยนะคะ
เกามากเลยตัวเนี้ย คนเกาหลีนิยมใส่สียีนแบบนี้นะ
ส่วนของเคสนะคะจะแอบมีความมีลายผ้านิดนึงเนาะแต่รู้สึกว่าผ้าตัวของจินอาจจะนิ่มกว่าเคสเรากดไซส์อะไรดี M หรือ L M หรือ L สรุปก็คือจินไปเลือก L นะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะจินใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้อย่างเคสก็เผื่อไซส์เป็นไซส์ M ส่วนจินที่ใส่ M อยู่แล้วก็ไปใส่ L ก็ลองดู รูปที่จินแปะไว้แล้วก็ไปตัดสินใจกันดูได้นะ
สีมันน่ารักเนาะดูสิชอบมากเดี๋ยวเราจะไปซื้อสีนี้เพิ่มแม่ค้าน่ารัก
เป็นนางแบบเองน่ารัก
เราชอบเวลาเขาถ่ายแบบเขาน่ารักดีอะ
เขาดูแบบเป็นผู้หญิงสดใส
อันนี้เคซื้อจากใน Shopee แต่ว่าที่จินป้ายยามาจินแคปมาจากรูป IG จาก
IG
lula_shop คือแบบเราเห็นรูปแม่ค้าปุ๊บเรากดสั่งปั๊บแล้วของมาถึงจินถามว่าเอาซื้อด้วยเหรอ <laughs> ใช่ซื้อแล้วเฮ้ยมันต้องมีแล้วแหละ
เอาซื้อแล้วเหรอตกใจมาก เนื้อผ้าใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีความนุ่มๆลื่นๆแล้วก็ผิวๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนอุ้ยมีความเล่นแสงด้วยนะเคสดูสิ
ถ้าเกิดไปถ่ายในที่มีแสงมันจะเป็นอีกสีหนึ่งในแสงห้องมันน่าจะออกเป็นสีเทาป้าที่นางแบบใส่มาเนี่ยถ้าถ่ายในแสงอะน่ารักมาก
เขาทำเป็นเอลซิปแบบนี้นะคะตัวนี้เขาทำไม่มีซับนะแล้วก็ detail ข้างหลังจะเป็นกระโปรงผ่าหลังแบบนี้นะคะ
ร้านตัดเองด้วยร้านออกแบบดีไซน์ตัดเองเลยต้องแบบเลือกให้พอดีกับช่วงเอวของตัวเองอันนี้เคเลือกมาเป็นไซส์ S ค่ะพอดีเป๊ะเลยนะแอบคิดว่าแบบแน่นไปไหมแต่แม่บอกว่าใส่แล้วมันเก็บทรงแล้วมันสวยดีนะเว้ยนี่มาเป็นถุงเลยอะ
อันนี้ก็คือทางร้านส่งมาให้นะคะจากร้าน
จากร้าน hooli.bkk ค่ะ
เป็นโทนแบบสายมินิมอลสายเกาหลีป้าเคส
เป็นสีครีมสีเบจสีน้ำตาลแบบนี้เลย
จะเลือกมาเป็นเสื้อขอบแบบนี้เลยนะคะใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้สีของเคสเลือกมาเป็นสีน้ำตาลชมพู
สีขาวก็จะมี detail ซิปเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะทุกคนแขนเขาจะมีความยาวนิดนึงนะคะน่าจะยาวไปถึงข้อศอกเลย
ใส่แล้วน่าถึงข้อสอบ
ผ้าก็จะแบบประมาณนี้เลยนุ่มๆนะ ส่วนสีน้ำตาลสีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็ซิปก็จะเป็นสีขาวนะคะจินกับเคสเลือกมาเป็นไซส์ S นะคะมันค่อนข้างเป็นเสื้อทรง oversize แต่เป็น oversize crop เป็นเดรสสีใหม่ของทางร้านเลย
มันเป็นสีที่แบบเราเห็นปุ๊บเราบอกจินว่าเนี่ยจินต้องมีเลยสีนี้เบจเหลืองครีมครีมไม่รู้แต่เป็นสีที่แบบเห็นครั้งแรกคือสวยมาก
ตัวเดรสของเขาก็จะทำเป็นกระโปรงเป็นชั้นๆเนาะเคสเนาะเป็นเดรสที่อยู่ทรงด้วยอุ้ยเขาแอบแบบเย็บยกไหล่มาด้วยเคสดูสิ
เออน่ารักดีนะเป็นกิมมิคที่ดูดีเลย
น่ารักอุ้ยอันนี้เชียร์แต่คิดว่ายาวอยู่มันเป็นเดรสทรงนี้ก็ต้องใส่ยาวๆไหมอันนี้ก็จะเป็นกางเกงลูกฟูกของทางร้านนะคะอุ้ยฟูกเขาก็ทำเป็นแบบผ้าโอเคเลยนะไม่ได้ดูเก่านะคะแล้วก็ดูแบบดูดีเลยข้างหน้าจะมีความแบบตัดเข็มขัดแบบนี้ด้วยอุ้ยน่ารักจังกางเกงขาสั้นที่มีความขายาวหน่อยอะใครที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์มินิมอลมีความคุมโทนสีน้ำตาลสีครีมสีเบจอะก็ร้านนี้ตอบโจทย์
ใช่ woolly.bkk ไปส่องได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นร้านจาก IG นะคะ ร้าน mellow by m official อันนี้ก็จะเป็นร้านสไตล์แบบเสื้อผ้าเกาหลีเหมือนกัน
เกาหลี น่าจะเป็นผ้าทวิตป่ะอันนี้ไม่มั่นใจนะ
ใช่เราคิดว่าน่าผ้าทวิตแหละ
อันนี้กระเป๋าใช้ได้จริงนะคะเนี่ย
เป็นคนชอบใส่กระดุมมุก แล้วก็เป็นอะไร
ตัดขอบด้วย
สไตล์แบบเนี้ย
เป็นสีเขียวออกมิ้นท์แบบนี้เลยซึ่งจินก็ใส่แล้วก็สว่างอยู่นะใส่รอดนะคะเคสยิ่งใส่ก็คือขาวแบบจั๊วะเลยอะ
<laughs> ขาวมากตัวนี้สีแบบนี้ใส่แล้วแบบขาวมากเราเห็นคนเกาหลีเขาชอบแมทกับยีนนะมันน่ารักมากเลยอะ
ใช่ ขับผิว เอาไปใส่แล้วก็ติดกระดุมแค่กระดุมข้างบนนะแล้วก็เปิดทั้งหมดอะใช่ปะ
เออใช่ใช่
โอ้แต่มีความแอบหนานะ
เขามีซับด้วยนะคะ ดูสิมันมีซับข้างในด้วยอะ
เก็บงานได้ดีมากเลยอ่ะอันนี้คือแบบแนะนำเลยนะตัวแล้วแบบไม่ถึง500อะเคสกางเกงยีนทรงดีมากจีเลือกมาเป็นไซส์ M นะคะแต่ว่าไซส์ M ร้านนี้จะอยู่ประมาณ 26 ก็ใส่แล้วก็จะมีความแบบแน่นนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ทรงสวยมากนะคะ ไม่ยืดนะ ตัวนี้เป็นยีนที่อยู่ทรงแต่ใส่แล้วเก็บเอว เก็บสะโพก แล้วก็ความยาวดีมาก ทรงสวยตามที่แบบใส่เลยนะคะอุ้ยเหมือนทางร้านจะมีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ทางร้านแจ้งว่าโปรโมชั่นซื้อครบ 1,000 ลด 10%แล้วก็ซื้อครบ 500 ส่งฟรี
ตามจริงเอา2อันนี้มา match กันได้นะทุกคน
มาแมทกันสีก็น่ารักเนี่ยใครสายเกาต้องไปส่องร้านนี้เลยเสื้อผ้าเกาจริงๆ
เห็นปะ ก็ลองไปดูเนาะ
อันนี้ก็จะเป็น blazer จากร้านแพทนภา _official นะคะ เป็น blazer ที่จินเอาไปถ่ายแบบให้เราแล้วแหละ มันเป็นสีเรารู้สึกมันมีเฉดความเขียวนิดนึง แล้วก็ผสมเหลือง
มันจะเป็นแบบมีความอมเหลืองแต่ก็มีความอมเขียวอะทุกคน กระเป๋าตรงนี้ที่เขาให้มาใช้ไม่ได้จริงนะ แล้วก็มีกระดุมตรงนี้แกะได้จริงนะคะ แต่กระดุมตรงนี้เป็นกระดุมแต่งหลอกนะทุกคน แขนจะประมาณข้อศอกนะคะ จินใส่แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จินอะไม่ชอบใส่ blazer ที่มันจะมีฟองน้ำตรงไหล่อะคือจินอะเป็นคนไหล่กว้าง แล้วยิ่งใส่เสริมบ่า มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบไหล่มันจะยิ่งดูกว้างอะจินก็เลยจะเลือกเป็น blazer แบบนี้นะคะ ที่แบบไม่มีเสริมไหล่แล้วข้างในคือตรงนี้เขาทำเป็นซับในให้เราด้วยดูไกลๆจะเป็นสีเบจใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าแบบมองใกล้ๆก็จะแอบเห็นตารางนิดนึงอย่างเงี้ยน่ารักเนาะมีกิมมิคเล็ก
อันนี้รู้สึกว่าใส่แล้วก็แอบร้อนนะ
ๆ ใส่ไปทำงานก็ดูดีนะคะ คาเฟ่ก็สวย
คาเฟ่
ดูเป็นสายเกามินิมอลมาก
เห็นไหมทุกคนมันก็ดูแบบทำให้ชุดมันดูมีอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่
ไอคลิปอะไรนะเคส
เปิด unbox กระเป๋า
unbox กระเป๋า
new กระเป๋าใบใหม่อ่ะ
ใช่แล้วคือ
คนถามมาเยอะมาก
จากร้านชูช็อปดูผ้าดีทุกคนโห
ผ้านิ่มมากสีเหมือนอะโวคาโดเลยนะ เอามาเจอเหลืองแล้วแบบเป็นสีแก๊งเลมอนเลย
อันนี้คือจินใส่ตอนนั้นแล้วแบบมีคนทักมาถามจินเยอะมากเลย วันนี้ก็เลยเอามา unbox นะคะ ผ้าดีมากแล้วก็ใส่ในเมืองไทยไม่ร้อนนะคะ ก็คือแบบระบายอากาศได้ดีนะ แล้วก็ดูมันยืดได้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนดูสิ ก็ลองไปดูกันได้ที่ร้านชูช็อปนะ คือแบบรับประกันความนิ่มความนุ่ม แล้วก็ใส่แล้วมันก็จะมีความตารัก
<laughs> รอบนั้นเราใส่ตัวนี้สีเหลือง อันนี้มาจากคินดาเลิฟ เราแจ้งอีกทีแล้วกันเนาะ
อันนี้เคย unpack ไปเมื่อ EP ที่แล้วแล้ว เสื้อคอใหม่ของเขาจะเป็นเสื้อขอบใช่ไหมเคสอ่ะอันนี้เขารู้สึกจะเป็นเสื้อผ้าอะไรอะเคส
ผ้าน่าจะ cotton ปะ
อกจะมีความใหญ่หน่อย จะมีความ free size นะคะ ของจินจะเป็นลายนี้นะคะทุกคน นี่
แล้วก็มีอีกลายก็คือเป็นสีชมพูค่ะ
อุ้ยผ้าเดียวกันเลยอุ้ยสวยอะเคส
อุ้ยตัวนี้ลายดูดีมาก เขียวเขียวพาสเทลอ่ะ มันคือเขียวพาสเทล
ผ้าไม่บางนะทุกคนเป็นผ้าเหมือนเสื้อขอบเมื่อกี้เลยนะคะ ผ้าชนิดเดียวกันนะ สีเดียวกัน
ครีมมี่อมเหลืองๆใส่กับเสื้อยืดไปคาเฟ่น่ารักน่ารัก
สีไข่ไข่อะ เอ้ย แล้วก็เดิน
ถ่ายรูปกิ๊บเก๋
เรทราคาไม่แพงเนาะจับต้องมาก
เรทราคาส่วนใหญ่ร้านนี้จะ200กว่าๆเท่านั้น
เป็นร้านเสื้อขอบนะคะ นี
อันนี้จากร้าน
่
28 ตุลาค่ะสีม่วี
ส
ง
ป้ายของทางร้านนะคะ ตัวนี้เคสกดมาตอนที่เขามีโค้ดลดอะลดเยอะมาก ใช่ ประมาณ100กว่าๆเอ้ย อันนี้ถูกจริงๆ คืออยากให้ไปกดซื้อแล้วดูผ้าดิ
ผ้ามันนิ่ม
ผ้านิ่มแล้วตัดเย็บก็คือดีแล้วความยาวขอบก็กำลังดี จินอ่ะเป็นคนชอบร้าน 28 ตุลาอยู่แล้ว คือชอบซื้อเดทของเขามาใส่ จินมีเดทขาวกับเดทดำทั้งที่ราคาแบบไม่ได้แพงมากแต่คุณภาพคือโอเคแบบดีมากเลยอะ
ดำ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เป็นของแบบเป็นภาพวาด มีคนส่งมาให้ มีคนอยากวาดภาพเราสอง อุ๊ย อันนั้นเราใช่ไหมเราหรือเปล่าที่นั่งอยู่ตรงนั้น
เอ้ย
อันนี้รูปของเคสนะคะ เดี๋ยวแปะรูปจริงตรงนี้นี่ แต่ว่าเขาวาดรูปท้องฟ้าให้เราสดใสดูสิ 60 บาทแต่ลายเส้นดีมากอะ
พู่กันที่แบบงานดี
นี่ลองเอามาใส่ข้างหลังเคส เห็นไหมแปะหลังข้างหลังมันน่ารักเนาะอยากได้เพิ่มอีกจัง ถ้าใครสายสีน้ำน่าจะชอบมันดีมากเลยอะ
จินก็จะเลือกมาเป็นกรอบรูปนี้ตั้งโต๊ะแบบนี้เลยเป็นรูปถ่ายจริงๆกับรูปที่เขาวาดให้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเหมือนมาก
นะเนียน
เนียนจริงเนียนกริบเลย
<laughs> ขอบตาดำเขาก็เก็บ detail ขอบตาจินด้วย
เก็บนี่อันนี้จินเขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะเป็นวันที่12มิถุนายนก็คือวันที่จินเปิดช่องวันแรกไงเคสอันนี้ของจินนะคะก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ220 บาทรวมกรอบแล้วก็รวมภาพแล้วเป็นลายเส้นของเขาอะเนาะน่ารักดีอันนี้ก็คือประมาณนี้เลยนะรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่แบบเขาออกแบบกันเองด้วยนะมีแมลงสาบด้วยทุกคน
รวมกรอบ
แมลงสาบ
อย่าแหยงอันนี้อย่าแหยง
อุ๊ยอันนี้เป็นพีคอ่านว่าจัดจ้าน
จัดจ้านในย่านนี้
เฮ้ย
เนี่ยเหมาะกับการเป็นของขวัญแบบอีกไม่กี่เดือนรับปริญญาก็ไปสั่งจ่องไว้ก่อนแล้วก็เขาจะห่อของขวัญให้ฟรีเลยนะถ้าแคปจาก
รับปริญญาใช ใช่
ช่องเรา
ใครที่แบบว่าอยากไปตามร้านเขาก็ไปดูที่ใน IG หรือว่าในแฟนเพจ Facebook ของเขาก็ได้นะคะเขาก็จะอัปเดตโปรโมชั่นลด
ใช่
10% หรือว่ามีแถมนู่นนี่นั่นก็ลองไปติดตามกันได้เนาะ
คือจริงๆร้านนี้เขาจะเป็นร้านที่แบบสั่งทำสกรีนเสื้อสั่งทำโปสเตอร์ canvas แล้วก็มีอันนี้เป็นผ้าปูเอาไว้ถ่ายรูปถ่ายงานนี่จินเอาไปใช้แล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูผ้านี้ก็คือถ้าไปใส่ถ่ายงานพวกของวิบวับอย่างเงี้ยน่ารักดีเนาะมันทำให้มันดูมีความแบบเงามันจะสะท้อนแสงมันจะแบบวิบวิบอะ
ใช่เป็นผ้าสีพื้นๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เวลาวางอ่ะก็คือวางให้มันแบบเนี่ยให้น้องขยุ่มอยู่แบบเนี้ยเห็นปะแค่เนี้ย
มันจะเป็นเงาเงาเนาะอันนี้มันเป็นเหมือนภาพวาดแล้วดูทุกคนดูมันคืองานสกรีนนะ
โห เนียนมากเลยเนาะเนี่ยรูปแล้วก็คือเนี่ยผ้าแคนวาสนะคะทุกคนเอามาแต่งห้องแล้วแบบสวยมากเฮ้ยเคสเข้าเลย
แต่ว่ารูปอันนี้ทุกคนเวลาเลือกมาดีๆนะคะเอาเป็นของที่ไม่ติดลิขสิทธิ์อันนี้เราพยายามเลือกมาจากเว็บที่เขาแบบสามารถเอาไปแบบ personal ส่วนตัวได้
เราอยากจะได้รูปอะไรอยากจะได้เป็นลายไหนก็คือออกแบบแล้วก็ส่งไฟล์ไปให้เขาคือชัดแบบชัดมากคือสีเป็นสีที่สดอะไม่ใช่สกรีนแล้วมันออกมาเป็นสีซีดอะแต่ก็ยังไม่ได้ไปแขวนนะก็คือสรุปเอาไปวางเป็นพ็อปถ่ายรูป
เนี่ยรูปทุกคนเราไปเป็นพอถ่ายรูปแล้วมันจะได้แบบไปพูดจัด
มันก็จะเป็นแบบนี้แบบนั้นเลย
ให้มูดแบบอยู่คาเฟ่อยู่บ้านแต่ก็แบบอยู่คาเฟ่ได้
อันนี้จะเป็นไซส์ XL นะคะแต่ว่าจิ้นใส่ออกมาแล้วมันก็ไม่ใหญ่นะ
ตอนนั้นที่ตั้งใจออกแบบเพราะว่าเราต้องการเอามาแจก follower เรา
ทาง IG เนาะ
เพราะว่า IG ครบ 10,000 follower ก็เลยทำแจกค่ะใครเป็น lucky draw ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ได้นะคะ น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
อันเนี้ยบอกตรงเลยว่าเห็นคอใหม่ปุ๊บทักร้านไปเลยว่า
จะเอาสีนี้ค่ะเคสบอกสีเขียวจริงอะสีเหลือง
คนมันนุ่มอ่ะ
ของจริงจะเป็นหนังเรียบนะแล้วก็มีความแบบนุ่มกว่านะคะส่วนเคสจะเป็นหนังที่แบบมีลายนิดนึงแล้วก็จะมีความอยู่ทรงกว่านิดนึงนะคะ
ใช่สีจริงน่าจะระยะประมาณไหนประมาณนี้ปะแค่เห็นใส่ก็น่ารักแล้ว
890 บาทปะ
ใช่แต่ว่าเรทราคาของ Jewelry Maker เขาจะประมาณนี้อยู่แล้วนะ700-800
อุ้ยข้างในจุของได้เยอะมาก สำหรับสายพกของนะคะ ข้างล่างกระเป๋าก็จะเป็นฐานแบบนี้เลยนะคะ
อุ้ยแต่ detail ที่ตูดน่ารักมากอะเหมือนน้องเกี๊ยวเลย
ใครที่ชอบก็ไปดูนะคะ ของจีจะเป็นสีเหลือง ของเคสจะเป็น
สีเขียวไปตามได้ที่
สีเขียว
The Jewelry Maker เลยค่ะ แพ็คมาดีมากแต่ว่าเราแอบแกะไปกล่องหนึ่งแล้วยาดมปะ
เฮ้ยอันนี้กลิ่นนี้เราชอบนะ
ขอดมหน่อย
สดชื่น มันรู้สึกเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยป่ะอาจินชอบ
กลิ่นเนี่ยผู้ใหญ่น่าจะชอบ
เฮ้ยหรือว่าเราเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมของเขานะคะ
กลิ่นจะฟุ้งฟุ้งดอกไม้หน่อยอ่ะจะมีความดอกไม้แบบละมุนอ่อนๆเราถือว่าพอลงบนผิวแล้วมันเหมือนนึกถึงกลิ่นแป้งอ่ะหอมๆละมุนละมุนอ่ะ
290 บาทมั้งไม่ถึง300อ่ะ อันนี้คือจินไปส่องมานะ
ฮะ จริงเหรอแต่แพ็กเกจเขาห่อมาให้ดีมากเลยนะเขาทำน้ำหอมกลิ่นดีนะกลิ่นมันฉีดแล้วมันดูแพงนะใครชอบก็คือไปตามได้ที่ร้านเบสเลยนะคะอันนี้มาจากร้าน
นั่นน่ะสิ
hey come on shop นะคะเราเป็นคนชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับดวงดาวแล้วชอบดวงอาทิตย์
ก็เลยอินอะไรพวกนั้นใช่ไหมนี่ไงดวงอาทิตย์ก็นี่ไงนี่อันนี้ของจีนน่ารักจังเอามาใส่นี่ตรงคอตรงนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวจีนใส่ให้ดูอันนี้ก็คือของเคนะคะมาค่ะเปิดร้านขายทองค่ะ
ใช่ <laughs> ก็จะมีแบบสไตล์แบบเป็นดวงดาวเป็นดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยชอบอันนี้จะเป็น2ชั้นแล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้อันนี้เราเอาไปใส่ละ
เรทราคาก็ไม่แพงมากนะทุกคนอย่างที่บอกไปแบบไม่ถึง50 บาทปะลองไปเลือกกันดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นกำไลของเคสนะดูสิน้องก็จะเป็นน้องแบบผีเสื้อเอยอะไรเอยบินเป็นฝูงเลยนี่ <laughs> เอามาใส่ข้อมือใช่ไหมเคส
มีเป็นฝูงเลย มันค่อนข้างจะดำไวเพราะมันยังไม่ใช่เงินแท้ปะ
แต่ถ้าถามว่าเราเอามาใส่ถ่ายรูปเล่นครั้งสองครั้งก็โอเคแล้วเนาะเหมือนร้านจะเพิ่งเปิดมาไม่นานนะคะก็ไปลอง
สวยเนาะ ไปช่วยกันอุดหนุนเนาะ
อุ้ยดูสิทุกคนจินใส่พาทิตย์แล้วมันดูแบบขึ้นไหมเข้ากับชุดนี้เลยไหม
นี่กล่องน่ารักเนาะนี่เป็นร้านที่เขาส่งมาให้เป็นร้านเครื่องประดับก็แบบเป็นร้านที่แบบเป็นเงินแท้เลยนะคะทุกคนเราแอบแกะมาแล้วกล่องของเราน้องมุกน้องไข่มุกเนี่ยเป็นเปลือกหอยปิดได้ด้วยแหละนี่ของเราน่ารักน้องกวาง
โอ้ยของเราก็เลือกมาเคสของเราเลือกมาเป็นน้องหอย นี่ของเคสก็จะเลือกมาเป็นนี่เลยน้องกวาง
ใช้งานได้
ได้ไหมได้ไหมเคสอุ้ย
น่ารัก
เกาหลีมากอะเคสดูสิ
มันมีความน่ารักแต่ก็มีความเท่เพราะเราอยากลองเป็นคนเท่ๆบ้างดูแหวนแหวนก็จะมีแบบติ้งแหวนเราก็มีติ้งด้วย
มันเหมือนเป็นแบบเซ็ตเข้ากันปะ
เข้ามาด้วยกันหรือเปล่าอันเนี้ย
ของจินจะเป็นแบบยางยืดแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ง่ายนะแบบนี้ของจินจะเป็นอย่างนี้ของจินก็เป็นอันนี้นะคะของเคสก็น่ารักของจินก็น่ารัก
แล้วก็ทางร้านฝากบอกมาค่ะว่าถ้าเกิดตามมาจาก somedayou ลดให้อีก 20% แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะคะเนี่ยตามจากเราได้ตั้ง 20% เลยนะคะอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะทุกคนแล้วก็มีอันนี้คนน่าจะเดาได้ป่ะมันคืออะไร
โอ้ เป็นกล่องจากดิสนีย์นะคะดิสนีย์ประเทศไทยเนาะอ๋อเขาก็เหมือนแบบเป็นลิขสิทธิ์ของดิสนีย์ใช่ไหมเขาก็จะทำลายเป็นแบบเจ้าหญิงต่างๆกลิ่นตอนอนุบาลที่แปรงฟันอะ
เนี่ย ที่มันเป็นกลิ่นองุ่นองุ่นอะ
เออใช่
แล้วก็ต้องเลียกินใช่มีใครกินยาสีฟันไหมตอนเด็กๆที่แบบอาจารย์จะให้แปรงฟันแล้วเราก็
แปรงฟันแล้วสุดท้ายไม่มีฟองเหลือออกมาเลย
เพราะเราแอบกินยาสีฟัน
<laughs> เราชอบเรื่องนี้มากเลยอะ
<laughs> ดูสิทุกคนไม่กล้าแกะเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิค่ะ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ตามมินิโซเลย
ใช่ กดสั่งผ่าน Shopee เลยก็ได้ อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะ เพราะว่าเขาเอาแบรนด์ที่เป็นซื้อลิขสิทธิ์แท้มาทำร่วมกับแบรนด์ต่างๆแล้ว
ใช่ มันเป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะ ก็อุดหนุนของแท้ดีกว่าเนาะ
ก็หมดแล้วกับสิ่งที่เรา unbox มา ตอนนี้ไม่อยากเก็บห้องเลย ถ้ามองมาทางขวาก็คือกองแบบเท่านี้แล้ว ทางซ้ายก็คือกองเท่านี้
ก็ร้านไหนที่มีโปรโมชั่นนะคะ ก็ลองไปตามกันได้นะ คือแบบก็ขอบคุณทางร้านนะคะ ที่แจ้งโปรโมชั่นดีๆผ่านมาทางเราสองคนด้วยเนาะ จะได้แบบให้ follower ที่ติดตามเราสองคนนะคะ ไปช็อปกันได้ถูกๆเนาะ
ใช่แล้ว ใครไปช็อปอะไรก็มาพิมพ์ข้างล่างแชร์กันได้นะ โดนป้ายยาตัวไหนไปบ้างคะ
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ก่อนนอนขอเก็บห้องก่อนนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูเราสองคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย